ไอ้โม่ แกมันเป็นหมาบ้าแล้วไงเนี่ย ฮะ เอ้า ไอ้โม่อันน่ะอันน่ะอันน่ะ เอ็ม เอ็มก็ อ่ะเดี๋ยวจะกัดกันจริงๆแล้ว โม่โม่โม่ เธอเป็นผู้หญิงนะ เธอจะมาใช้ความรุนแรงอะไรเนี่ย ฮะ พี่จีพี่จี <laughs> โดนลุมพี่แผนโดนลุม พี่แผนลุกขึ้นดีๆ เดี๋ยวไอ้จีมันเหยียบนั่นน่ะ มันยิ่งตัวใหญ่อยู่ ไอ้โม่ก็ตัวใหญ่นะเนี่ย ยังไม่ถึงปีตัวเบลอ ดูยี่สิบสองโลกับยี่สิบเอ็ดโล สุม สุมหัวกันกิน เล่นแล้วก็กินเนาะ เอาแล้วเวลาเดินกระเพกกระเพกแล้วเวลาเล่นนะ กระโดดย้องย้องไม่เป็นอะไร เองนี่ นางซูโม่ ลุมพี่แผนเมื่อกี้ พี่แผนลุกเลยนะ ดูทำหน้าตื่นเต้น เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรดังตุ้มเมื่อกี้ น่าจะเป็นยางรถสิบล้อระเบิด ตรงถนนใหญ่ ดู เดี๋ยวเตียงกะหักอีกได้ นี่เตียงใหม่แล้วนะเนี่ย อีกอันนึงอยู่ที่ออฟฟิศ หักแล้ว อันที่หักอยู่ที่ออฟฟิศ อืมพี่จี นอนตัว สนใจหยังกับจีนี่ เอ เอ นี่ อันนี้น้ำหนักสูสีกันเล่นกันได้ แต่ข้าวจีนี่ไม่ได้ข้าวจีน้ำหนักเกิน น้ำหนักเกิน ไม่สูสีต้องสองคู่นี้ เดี๋ยวจังหน่อย น้ำหนักหลายแล้วซูโม่นี่ อย่าอย่าอย่าติม กรรมการเราก็เสียงดีดี เหนื่อยละ เหนื่อยตัว อืมอย่าให้แผนขึ้น เอา อืม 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 ไปแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับ บ๊ายบาย พี่จีทำอะไร ไปไปเล่นกับเขาอ่ะ ออกกำลังกายหน่อยเร็ว